เออสิ
ร้อย
ไปปั่นอีกฟากเลยแล้วกัน อุ๊ยกระตุกกระตุกกระตุก
เหี้ยเอ้ยโดนแท็กไอ้เหี้ยเอ้ยเออแม่งเจอผมอ๋อมันน่าจะเป็นแท็กที่แบบเอาไว้ไล่ปะน่าจะอย่างนั้นนะ
เออเหรอ โอเค เราวิ่งไปช่วยเพื่อน
แบบว่าถ้าเกิดผมเดินถ้าเกิดมันเดินมาเจอถ้ามันเดินมาเจอผมมันอาจจะเห็นออร่าผมอ่ะ
หรือไม่จะไปช่วย ไม่เอาของไปเองลึกเอบัฟมา
นี่อยู่
เอ้ยไล่คนอื่นไล่คนอื่น
ไอ้ยมึงอะถึงก่อนมึงอะถึงก่อน
เอ้ย
โอเคมึงมาช่วยเลยมึงมาช่วยเลย
ไล่ผมไล่ผม ผีกับผม
มึงเอานั่นมานี่จะได้นั่น
เตอดึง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 
เพื่อนมึงบอกวิ่งมาสองทางแม่งไม่มาหา
เตอดึง เตอดึง วับกูโดดข้ามเอาดิ เอาดิกูโดดข้ามเอาดิ เอาดิ
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองก็ว่าอยู่
กูพับ LT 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 ซ้ายล่าง
ตามอยู่
ทิ้งทิ้งไม่เอา
เอ้ยซิง
อ่าฮะ
กูเข้าบ้านใหญ่สิครับรออะไร
เขาไม่ไหวผม
เอาต่อเอานี่เอานี่มันเอานี่มันเอานี่ ว้าว้าว้า ว้าว้าว้า ฮ่า ไปบ้านเล็กเลยแล้วกัน เฮือเฮือ โดนโดน
คือถึงมันจะมี skill จับก็เหอะแม่งก็ยังเป็นผีเดินตีอะพี่
โอ้โหเหี้ย
เข้าใจปะ
เอ้ยโดน ไม่โดนหมากัดแต่โดนฟันเลย ลงใต้ดิน อ้าวไม่ลงจ้า
ไอ้ลงก็อาจจะเสาขาวที่จีนโดนอะ
เสาขาวเหรอ แขวน
น่าจะเครื่องเพื่อน
เสาขาว
เครื่องเพื่อนไกลๆเสียงมาแล้ว
แต่ไม้บ้านเล็กยังไม่เสีย
เอาสุดมาพี่ผมไม่ปล่อยนะ
อ่า
ได้เลย เอ้ย3%อีกแล้ว3%อีกแล้วมาดิมาดิ
อ๋อ
ไล่ผมไล่ผม
คือโดนอยู่ในรัศมีโดนสองคนก็ขึ้น มีคนมาช่วยแล้ว
อยู่กับผมอะผีอะ กูคือพับเลย พาวนนะเอาดิ ไล่ปะล่ะ
มีตรงรถแทรกเตอร์เหมือนมีสองเครื่อง เพื่อนน่าจะปั่นต่อตรงนู้นเลยไกลๆบนขวา
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกัด โอ้ยตอนพับไม้โดนกัดได้เหรอ
แล้วก็ มีกลาง
เออตรงไหน
ทำแมปเหลือนิดนึง
อุ้ยที่ตอนพับไม้มันงับได้นะหมาระวังนะ ไม่
คือสรุปว่าถ้าเกิดโดนงับได้ในที่นี้คือแบบ
แขวน
นั่นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าโดนงับมันติดช้าเลยอะ เหมือนเดสลิงเกอร์อะแต่น่าจะเฮี้ยกว่าตรงที่ว่ามันไม่ล่าอะมันแค่จะทำให้หยุดอะแล้ว
บ้านใหญ่
โอ้โอเคเครื่องตรงนี้
น่าจะไปเครื่อง ตรงที่เพื่อนปั่น
ปั่นเลยแล้วกัน
ผมมีทางหลังอันหนึ่งได้นะ
กลับมาเด้อ
ให้มันแท็กผมไปละ กูเดี๋ยวคู่เดี๋ยวมันคู่ มันไม่มีแบบเตะหมาวะพี่ลองดูดิ เตะหมาแล้ว
เอออยากทำไมไม่มีให้เตะ
โดนละเพต้าเล่นกูละ
สัตว์เอาเครื่องเอากูต่อ งอ งองอ
คนฮิว ขอคนฮิวหนึ่งคน
อุ้ยโดนสัตว์โดนแล้ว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  เฮือเอื้อเอื้อ มาตรงนี้ต่ออ้าว เต้ถอยไป
จะฮิวจะฮิวจะฮิว ฮิวผมที
เชี่ยเข้าไม่ได้ว่ะ
ระวังนะ โอ้โห
ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
เฉียดตูดไหมล่ะ
มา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 
เฉียดตูดเลย
ตรงนี้เลยน่ะแล้วก็ลากเข้าบ้านใหญ่มาเขาก็เจอหมดไง
เอาชิบหาย เอาต่อปะ
ไอ้
พอพี่เล่นลากมางั้นก็โดนกันหมดเลย
เพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้
กินบอกกูปั่นไม่เสร็จแล้วเครื่องนั้นละ
เออโดนเผาขาวอีก
เสาขาวไปเครื่องเพื่อน ตามเพื่อนต่อ
เดี๋ยวกูปั่นระเบิดอีก
ไปแล้วตามเพื่อนต่อ
ผมอยู่บ้านใหญ่อะที่เดิม
เดี๋ยวไปจุ่มเครื่องนั้นกัน
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนหมาดึง อยู่ไหม
ปั่นก่อนปั่นก่อน น่าจะโดนเสาขาวกันหมดทุกคนแล้วมั้งเนี่ย
แล้ว กินโดนเสาขาไปสองทีอะ ปั่นอยู่บ้านใหญ่
โอเค เหมือนไม่เอาเพื่อนป่ะน่ะทำไมเพื่อนไม่โดน เด้งเลย
เพื่อนโดนดึงไปทีหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อยังเอาอยู่ ไอจังหวะที่มันแบบ
ไปก่อน
ปล่อยหมาเราเหมือนเราฉีกได้เลยปะ
อีกไม่ได้พี่เราต้องลากลากแล้วก็แบบ ให้ไว้ให้อยู่ห่างๆอะ
โอ้
เดลีนปะ เดลีนปะ เพื่อนเดลีนปะ
ไม่ทัน ทำไมกูอยู่ไม่ได้อะ อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มองหาเพื่อนไม่เจอโอเค
อยู่นู่น
เหมือนมานะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มานะ
ไปก่อนไปก่อน ไปสิพี่หลบผมสิ
ไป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  แล้วมันเอามึงไง
ได้ดิ โอ้โหเอาเฮียแล้วก็เดินทางแล้วกูเจริญพวง
วิ่งไปช่วยเพื่อน
แม่งยักหน้ายักหน้า
คิวก่อนไหมจ๊ะเพื่อน
เพื่อนไปบ้านเล็ก
โอ้โห
ไปยักหน้า
เพื่อนวิ่งจูดเลยอ่ะบ้านอยู่บ้านเล็กเหรอ
ไม่เพื่อนไปเพื่อนวิ่งไปบ้านเล็ก
แขวนเลย
อ๋อเพื่อนฮิวเอง
เปิดประตูก่อนได้นะพี่
ยังไม่ได้เปิดประตู ไม่เจอไม่เหรอ
คือหมาแม่งเดินเช็คได้ว่าคนอยู่ไหนอ่ะคือมัน
อ๋อคือมันปล่อยหมาแล้วหมามันจะเดินไปตรงมีคนเงี้ยเหรอ
ยากนะเนี่ย ก็ที่พี่เห็นวงที่พี่ติดปะละอันนั้นแหละที่มันรู้อ่ะ
อืม
พี่ต้องแบบ
ตามนะตามนะตามอยู่นะ
เพื่อนน่าจะไปช่วยโอเค
ไปเปิดประตูเลยเดี๋ยวเป็น
ตูละ เปิดประตูตรง ไหนวะเนี่ยเหี้ยเรียกไม่ถูก
ถึงเราไปก่อนเพื่อน
ศาลา โหประตูนั้นเปิดไม่ได้
เอาแล้ว
แขวนเสาเดินเอาไม่ใช่กากเปลี่ยน แขวนเสาหน้าประตูเลยอีกประตู
เหี้ยมาก
ไปบ้านใหญ่เดินไปบ้านใหญ่ เดินไปอีกประตูละไปอีกประตู
โอเคกูปล่อยแล้วปล่อยปล่อยปล่อย
เออประตู
มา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 
เพื่อนเพื่อนอีกคนอยู่ข้างบนชั้นสอง ลงมาแล้วลงมาแล้ว
กลับ
มีคนมาดึงแล้ว
เอาต่อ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 เอ้ยกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
อันนี้
กลับมากลับมากลับมา
กลับไปนะกลับไปนะ
มาอีกประตูมาอีกประตู เข้าไปอีกประต
ประตูนี้
ู
50เองอ่ะ
ผมฮิวให้มาผมฮิวไวผมฮิวก่อน ไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงมามาแล้วมาแล้วโห
ไหนวะไหนวะไหนวะไม่เห็น เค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  ยืนบล็อกไว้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 เออโอเค
ยักหน้าคืนยักหน้าคืน
ส่องหมา
<laughs> ส่งหมา
ส่งหมาแล้วเจ้าของบอร์ดเลย
เฮ้ยเฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้เอ้า
<laughs>
ออกไม่ได้เหรอโดนอะไร
โดนหมาดึง